คลิปที่แล้วเป็น Room 86 ใช่ไหมครับ แต่นี่คือ The Night of 87 แหมชื่อมันใกล้เคียงกันเหลือเกิน ไม่รู้ว่ามีอะไรเกี่ยวข้องกันหรือเปล่านะครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง BosChoo สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนครับ อะไรวะเนี่ย ผม ตื่นมาใน ห้องน้ำ ที่มี คนตายอยู่เหรอ แต่ทำไมคนนี้เขาเหมือนเขาซอมบี้จังเลยอะ ผมมีทั้งมีดแล้วก็มีทั้งปืน เปลี่ยนอาวุธยังไงอะ โอเคโอเคโอเคเปลี่ยนไปแล้วครับ แล้วอันนี้คือผมฆ่าเขาเหรอ แต่เขาเหมือนซอมบี้มากเลยนะ และ <laughs> อันนี้คือกดฟันใช่ไหม โอเคนี่คือกดฟัน แล้วอันนี้ก็คือ โอเคผมพอจะเข้าใจว่ายิงคืออะไรนะแต่ผมยังไม่ยิงแล้วกัน แล้วก็ในอ่างมีเลือดด้วยนะ ตอนนี้ไม่มั่นใจแล้วครับว่าผมฆ่าเขาหรือเปล่า แล้วออกจากที่นี่ยังไงดันประตูได้เลยโอ๊ย ใครอะเมื่อกี้คือ ในห้องน้ำก็มีอยู่แค่นี้แล้วใครแม่งวิ่งสวนเราไปวะ หุยตกใจอะ เหมือนเป็นคนใส่ชุดขาวๆนะครับผมขาวๆด้วย นี่ก็อาจจะเป็นคนที่ฆ่าคนคนนี้ก็ได้นะครับอาจจะไม่ใช่ผมก็ได้ ไม่รู้แหละ แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าต้องทำอะไรต่อเข้าไปในนี้ได้ไหมไม่ได้โอ้โหสั่นเลยขนาดนั้น มีรถ You run faster with a knife คุณวิ่งเร็วขึ้นด้วยการ อ๋อถือมีดนะถือมีดแล้ววิ่งเร็วขึ้น โอเค ตรงนี้ทำอะไรได้ไม่ได้เลย กด F กด F คืออะไรอ๋อเปิดไฟเปิดปิดไฟนะครับ ปิดก่อนแล้วกัน มีรถ2คันนะมีรถคันนี้1คัน ที่นี่คือปั๊มน้ำมันนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีก1คันตรงนี้เหมือนจะชนอะไรอยู่หรือเปล่า เฮ้ย เหมือนอาจจะชนคนขับจักรยานหรือเปล่าครับ แล้วก็เอาไปซ่อนในนั้นเหรอ ไอคนนั้นนะ แล้วเราเกี่ยวอะไรเราคือคนนี้หรือว่าเราคือเจ้าของรถคันนี้ ผมว่าเราน่าจะไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแต่ว่าอาจจะ เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหเต็มเลยซอมบี้เหรอ หลบก่อนแล้วกัน กูสู้กับซอมบี้ได้ไหมเนี่ย <laughs> ตุยโอ้โหมึงมาเยอะเกินไปปะเนี่ย เกินไปเกินไปอะไรกันเนี่ย <laughs> อุ้ย โอ้โหต้นไม้ล้มต้นไม้ล้มใส่กูด้วย โอ้โหกูจะรอดยังไงเนี่ย ผมต้องเลาะไปนะครับเลาะริมๆเรื่อยๆโอเค รอมันฝั่งนี้แล้วก็เดินไปใหม่ กระสุนมีอยู่20 นัดเองนะ ไม่ก็30ผมจะรอดยังไงวะเนี่ย โอ้ยแล้วฟันไม่ตายด้วยนะ โอ้โหเยอะเกินไปหรือเปล่า เฮ้ยจึ๊บ อย่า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 โอ้โหกว่าจะตายแล้วมันเยอะเกินไปเนี่ย โอ้โหยังไม่หมดอีก ผมว่านะไม่ต่ำกว่า30 ตัวนะโอ้โหแล้วมีอีกมึงบ้าหรือเปล่า จะสู้หมดได้ยังไงเข้ามาในนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวเราล่อพวกมันมาตรงนี้ก่อน โอ๊ยโอ๊ยติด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  อุ้ยเลือดกูลดแล้ว โอ้โหผมติดอะทุกคน <laughs> เพื่อนรัก ไปกูไปก่อน เมื่อกี้มันบั๊กนะครับผมก็เลยต้องวิ่งไปใหม่ แล้วก็ โอ้โหมันมากันเต็มเลยเว้ย อย่ายุ่งกับฉัน ผมว่าแค่นี้เนี่ยก็ประมาณ20 กว่าตัวแล้วนะ ว้ายอย่าเพิ่ง ผมคิดว่าเราไม่ควรที่จะสู้กับพวกมันด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าสู้ยังไงก็น่าจะสู้ไม่หมดกระสุนก็น่าจะไม่พอ ถ้าจะให้ฟันไปเรื่อยๆเนี่ย ชั่วโมงหนึ่งก็ไม่น่าจะจบนะ โอ้โหยังมาอีกยังมาอีกหมดแล้วมั้งน่าจะหมดแล้วนะ เดี๋ยวคุณเชื่อเดินไปตรงนั้นเลยดีไหมรอบนี้ โอ้โหมาไม่หยุดไม่หย่อน เลี้ยวเข้านี่ก่อนแล้วกันนะครับเอาใหม่แต่ว่าอย่าเดินไปตรงนั้นมากเดี๋ยวติด อ้อมๆไปเรื่อยๆเฮ้ย เหมือนมันเดินไปไม่ได้ว่ะโอ้โหเยอะเกิน แล้วสระตรงนี้ก็ เป็น โอ้โห มันติดอะตะกี้มันติด เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงคนนี้แหละคนนี้แหละที่วิ่งออกมา Jump in loser กระโดดลงไปในนี้เหรอ ตอนจบแบบแรก ฮะจบแล้วเหรอในคืนหนึ่งวันที่ 31 ตุลาคม 1987 โรเบิร์ตวิลเลียมส์นั่นก็คือเรานะครับในระหว่างที่เมาอยู่นั้นได้ขับชนกับเด็กสาวคนหนึ่งที่กำลังขี่จักรยานอยู่เราพยายามที่จะซ่อนตัวเธอไว้ในห้องน้ำแต่มันสายเกินไปแล้วทุกๆคนในพื้นที่เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นคุณตัดสินใจที่จะเผชิญกับความจริงและวิญญาณของเด็กน้อยก็ตัดสินใจให้อภัยคุณเช่นเดียวกันมันเกี่ยวอะไร กับซอมบี้เอาใหม่แล้วกันคราวนี้ผมจะลองเดินไป ตามมันไปเลยเนี่ย <laughs> ไอคนเนี้ย ผมจะลองเดินไปทางอื่นดูนะครับก็คือไม่ได้ไปช่วยคนนี้ ส่วนไอ้ซอมบี้พวกนี้ก็ปล่อยมันไปนะเราก็พยายามเดินตามให้เร็วที่สุดแล้วกันยิงมันได้ไหมนี่แน่ยิงแม่งเลย วิ่งหนีกูหันมาคุยกับกูดีๆก็ไม่ได้ นี่แน่นี่แน่นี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 ่เลือดเราลดนะเลือดเราลดนะ ไอ้ขีดทางล่างเนี่ยไอ้ขีดข้างล่างเนี่ยคือเลือดเรานะ จึ๊บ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  อย่าอย่าโอ้โหติดแล้วติดแล้วกูติดแล้วอย่านะ30ห้ามวิ่งเร็วเกิน30รู้ไหม โอ้โหกูลืมหันไปดู โอ้โหกด reload คือมันกระสุนหายไปเลย1แม็ก แล้วผมกด2ครั้ง บ้าหรือเปล่า หลบไปหลบไปหลบไป ยิงไปอย่างนั้นแหละขำๆ ยิงก็ไม่ตาย ลองเดินไปข้างหลังรถแล้วกัน เดินไปได้หรือเปล่า เดินมาได้ จะเดินมาทำไม โอ้โหกูเดินมาทำไม บ้าอะออกไม่ได้ใช่ไหมโอ้โห เยอะเกินไป เยอะเกินไปเยอะเกินไป แล้วปะ เดี๋ยวนี้ทำอะไรไม่ได้เลย อุ้ย เสียงใครอะอุ้ย ตัวมันเปลี่ยนไปอะเป็นสีแดงอะทำไมอะ ยา ไอผีบ้า โอ้โหปล่อยกู เจ๊คนนี้อีกแล้วโอ้ยชึบ jump in loser เราจะลองไม่โดดไปตรงนั้นดูนะครับโดดไปไม่โดดไปตรงนั้นแล้วไปตรงไหนได้ล่ะไอ้บ้า ไปไม่ได้ อย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามายุ่งกับฉัน โอ้โหกูติด ฝ่าซอมบี้แบกสาวฝ่าซอมบี้ อย่า อ้าว คือไรอีกรอบหนึ่ง สิ่งที่ผมจะทำ คือ สู้กับซอมบี้ให้หมด ขนาดนั้นเลยเหรอ เอาจริงดิ ไม่รู้แหละ ต้องลองดูว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง มันไม่ตาย โอ้โห รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองมาสิมาสิครับมาสิครับมาสิครับ ต้องหนัวกันหน่อยแล้วต้องหนัวกันหน่อยแล้ว ห้าวเหรอห้าวเหรอ ต้องหนัวกันหน่อยแล้วต้องหนัวกันหน่อยหนัวกันหน่อยมาสิมามาสิมามาสิมาวิเลือดเพิ่มได้ไงวะ เลือดเราเพิ่มได้ไง เลือดสิ <laughs> อ๋อมียาด้วย โอ้มีกระสุนด้วยเอาแล้วรอบนี้แหละโดนกูแน่เราอย่ากด reload เล่นนะครับการกด reload เล่นคือเสียกระสุนไป1แม็กฟรีฟรี ฟรีๆแบบฟรีๆเลยอ่ะไม่ยิงก็เสียเลยครับอย่ากด reload จำเอาไว้ นี่แน่กี่นัดโอ้โหมันมากันอีกแล้ว ก็ต้องตายอ่ะเอาสักหน่อยเอา เอาดิเอาดิมาสิมามาสิมามีกระสุนแล้วมีกระสุนแล้ว ตอนนี้ผมจะเล่นแบบเอาเรื่องเอาราว ยิงให้เกลี้ยง อุ้ยไม่น่ากด reload เลย กระสุนจะหมดแล้วนะครับ อ่ะเอาเป็นว่า รอบหน้าเดี๋ยวผมเอามีดแล้วกันจ้วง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 มา มีข้างหลังไหมไม่มีนะก็มาดิครับ ก็มาดิครับ มาดิครับ นี่แน่เจ้าซอมบี้ผมว่าแล้วมันต้องเป็นซอมบี้นะ ไอ้ศพที่ศพแรกอะ ตายหรือยัง มาดิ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  นี่แน่นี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 ่ ตุยไปซะนี่ โดนไป นี่โอ้โหยิงไม่โดนนะตะกี้ ไม่ได้ยิงไม่ตายนะยิงไม่โดน <laughs> นั่นเลยทำให้ยิงไม่ตาย <laughs> อุ้ยแม็กสุดท้ายอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไอ้ซอมบี้ เฮ้ยแล้วผมจะฆ่าครบทุกตัวได้ยังไงเมื่อตัวนั้นมันบั๊กอะ มันสู้มันสู้มัน อ๋อฟันเร็วได้นะคลิกเร็วเท่าไหร่ก็ฟันเร็วเท่านั้น เออเอาสิ เออเอาสิเหลาเขาเรียกว่าเหลาเหลาแลมเปียว อ้าว ผมไม่เข้าใจเลยสักนิดเดียวว่ามันต้องการอะไร แต่ผมจะไม่เล่นแล้วกับเกมนี้ The Night of 87 เออช่างมัน <laughs> มึงทำเกมมาได้งงมากอ่ะเลยครับก็ให้มันจบไปอย่างนี้เลยครับกับ The Night of 87 นะครับจริงๆมันก็มีเรื่องราวของมันอยู่แหละนะใช่ไหมแต่ว่าก็ไม่สุดนะเนาะไม่เป็นไรครับก็เป็นกำลังใจให้กับผู้พัฒนาเกมแล้วกันนะใครที่ชื่นชอบหรือมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถแชร์กันได้ใต้คลิปนี้ครับสำหรับคลิปนี้ The Night of 87 และผมบอสชูต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ